ท่ามกลางคดีหลอกลงทุนคดีแชร์ลูกโซ่ต่างๆอยากจะชวนคุณผู้ชมดูคดีนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะมีผู้เสียหายถูกหลอกลงทุนหุ้นต่างประเทศและสูญเงินไปกว่าสองร้อยล้านบาทคดีนี้น่าสนใจเพราะว่าผู้เสียหายรายเดียวนะคะลงเงินสูงถึงสองร้อยล้านบาทแต่มีเหตุผลอยู่ค่ะว่าเพราะอะไรถึงเชื่อใจผู้ก่อเหตุค่ะ คดีนี้ผู้เสียหายหลักๆคือนางเกษยาสิริพฤกษชาติคนนี้เป็นเจ้าของร้านขายยาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะส่วนเรื่องเงินลงทุนมีเงินของสามีและหุ้นส่วนในธุรกิจด้วยค่ะมูลค่าเงินลงทุนก็เลยสูงมาก ช่วงเวลาที่ถูกหลอกปีเดียวค่ะปีเศษๆเท่านั้นคือตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่ามีการลงเงินโอนเงินไปทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งเป็นเงินรวมแล้ว สองร้อยหก ล้านบาทโดยผู้ต้องหาอ้างว่าจะให้ผลตอบแทนสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คำถามครับทำไมยอดความเสียหายรายเดียวเจ้าเดียวถึงสูงถึงสองร้อยหกล้านบาท เพราะการลงทุนมันมีหลายส่วนครับท่านผู้ชมส่วนแรกก็คือการลงทุนในหุ้นต่างประเทศหุ้นดาวโจนส์ครั้งแรกเนี่ยลงเงินไปห้าล้านต่อมาเขาก็เรียกให้เพิ่มลงทุนเรื่อยๆเดือนละครั้งสองเดือนครั้งบ้างพอไม่ได้ปันผลเนี่ยผู้เสียหายเขาจะขอทุนคืนผู้ต้องหาก็อ้างว่าต้องตั้งบริษัทเพื่อนำเงินเข้ามาส่วนที่สองเนี่ยแหละฮะต้องเสียเงินเพิ่มไปกับการตั้งบริษัทเช่นมีการเรียกเก็บเงินสามสิบหกล้านอ้างว่าจะต้องไปตั้งบริษัทใช้เงินสูงถึงสามร้อยหกสิบล้านคือเรียกมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนอ้างเรื่องของภาษีอื่นๆต่างๆนานาครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวการหลอกลงทุนเนี่ยนะคะพอเห็นข่าวแบบนี้ก็คงจะมีคำถามเหมือนกันว่าทำไมผู้เสียหายยังหลงเชื่อไปเชื่อหรือว่าถูกหลอกทำนองไหนนะคะคือผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเงินที่ลงทุนไปได้กำไรคืนมาจริงมีการโชว์สลิปเงินเข้าบริษัทของผู้ต้องหาด้วยอย่างสลิปแสดงเงินเข้าไปถึงสองร้อยสี่สิบล้านบาท ส่วนอีกสลิปหนึ่งผู้ต้องหาอ้างว่ามีเงินเข้าบริษัทแล้วถึงสามร้อยล้านบาทแต่ตรวจสอบกับธนาคารแล้วปรากฏว่าไม่ได้มีเงินเข้ามาจริงค่ะ
ดูอีกครับยังปลอมอีกเอกสารการเสียภาษี อันนี้เนียนฮะผู้ต้องหาเนี่ยไปเสียภาษีจริงนะแต่ปลอมแปลงตัวเลขเช่นเอกสารของสรรพากรที่อ้างว่าเสียภาษีกว่าหกล้านบาทพอผู้เสียหายเขาไปตรวจสอบปรากฏว่าผู้ต้องหานั้นไปเสียภาษีจริงครับแต่ยอดไม่ถึงแล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารแก้ตัวเลขเอาทีหลังเฉพาะข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงเอกสารมีถึง ยี่สิบห้า ครั้งในกรณีของผู้เสียหายคนเดียวนะครับ
คือเห็นเอกสารก็เลยหลงเชื่อแต่ปรากฏว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารขึ้นมานะคะอีกหนึ่งวิธีคลาสสิกที่ผู้ต้องหาใช้ก็คือการแต่งโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะคะดูจากภาพบ้านที่กรุงเทพอยู่ย่านหัวหมากถ่ายรูปคู่กับรถหรูป้ายแดงยี่ห้อดังเนี่ยนะคะแล้วก็ยังมีคลิปวันที่ไปเจรจาด้วยค่ะ
นี่ผมผมผมจะขายด้วยความยินยอมเจ๊เขาไม่ได้บังคับเนี่ยเขาไม่ได้บังคับ อันนี้ผมจะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่จริง ๆ แล้วรถทุกคันที่เซ็นโอนลอยให้เจ๊คือเขาทำด้วยความเต็มใจบริสุทธิ์ใจจริงๆที่อยากจะคืนเงินให้เจ๊
คลิปนี้เกิดขึ้นช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะผู้เสียหายไปเจรจาให้ผู้ต้องหาคืนเงินผู้ต้องหาก็มีทั้งนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมรถหรูอีกหลายคันนะคะ คันที่เห็นแวบๆปอร์เช่ค่ะซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าจะขายแล้วเดี๋ยวโอนเงินไปให้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เงินส่วนช่วงหลังแจ้งความผู้ผู้ต้องหาโอนเงินมาแต่โอนมาแค่ห้าล้านบาทเทียบไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ทีมข่าวของเราไปคุยกับสามีของผู้เสียหายนะครับบอกว่าสาเหตุที่หลงเชื่อก็เพราะว่ารู้จักกับครอบครัวของผู้ต้องหาและผู้ต้องหานั้นน่าเชื่อถือครับใช้ของแบรนด์เนมมีบริษัทเป็นสปอนเซอร์ให้กับการประกวดนางงามด้วยเอกสารที่นำมาแสดงก็มีความน่าเชื่อถือครับเพิ่งจะมารู้ตอนหลังว่ามีการปลอมแปลงครับ
จนจนบางเอกสารที่เขาให้เราอ่ะแม้แต่เจ้าหน้าที่ยังต้องบอกว่าขอไปพิสูจน์หน่อยนะว่าจริงหรือเปล่า
ใบใบเสร็จรับเงินของสรรพากร
ไปเสร็จรับเงินของสรรพากรเขาปลอมเหมือนมากแต่การปลอมของเขาในที่นี้คือว่าเขาไปจ่ายจริงค่ะสมมุติว่าเขาจ่ายแค่พันกว่าบาทใช่ไหมคะแต่เขาไปสแกนใหม่เป็นเท่าไหร่นะคะเจ๊
สิบสองล้านบ้างสิบล้านบ้างค่ะ
สิบสองล้านบ้างสิบล้านบ้าง
เขาบอกว่าเงินหุ้นเข้ามาแล้วเขาก็ไปจ่ายภาษีให้นะคะ
จ่ายภาษีให้
แล้วก็ส่งตัวนี้เข้ามาเงินหุ้นเราจะมาแล้วนะคะค่ะแล้วก็ไปจ่ายภาษีให้แล้วนะคะแล้วก็ทำการพูดปลอมมาด้วย statement ปลอมอีกสองอีกหลายฉบับเลยค่ะ
ผู้เสียหายและสามี ทำงานอะไรมีร้านขายยาอยู่ในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ส่วนผู้ต้องหาเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีคนนี้มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอฝางคือรู้จักกัน ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ค่ะแต่งตัวดีขับรถหรูมาพบกันที่ร้านขายยาหลายครั้งจนกระทั่งผู้ต้องหาชักชวนลงทุน แต่อีกด้านหนึ่งก็มีข้อสังเกตว่าผู้เสียหายมีเงินลงทุนสูงสูญเงินไปกว่า สองร้อย ล้านบาทเนี่ยนะคะแต่ว่าจริงๆตรวจสอบไปแล้วในเชิงลึกก็ไม่ได้ทำเฉพาะร้านขายยา
อืม
ยังเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อื่นๆด้วยนะคะมีธุรกิจโรงแรมแล้วก็คอนโดมิเนียมด้วยค่ะ
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหามามอบตัวแล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อหาไปแล้วสามข้อหาก็คือฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ฟอกเงินครับผู้ต้องหาเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับตำรวจก็นำตัวส่งอัยการให้ดำเนินการต่อไปทั้งนี้จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบด้านเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายครับ
ทุกอย่างตรงไปตรงมานะครับ เพียงแต่ว่ามัน ความหนักใจก็คือในรายละเอียดของสำนวน ใน คดีนี้มันเกิดขึ้นยาวนานนะครับในการตรวจสอบเส้นทางการเงินในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันใช้เวลา ใช้ความละเอียดอ่อนและใช้คนนะครับ สิ่งที่หนักใจ จริงๆในภาพรวมนะครับ ก็อยากจะเตือนประชาชนเรื่องของแชร์ลูกโซ่เรื่องของการร่วมลงทุนเนี่ยนะครับ ให้คิดให้หยุดคิดก่อนครับว่าถ้า กำไรมันดีขนาดที่เขามาชักชวนเราลงทุนเนี่ย ต้องคิดว่าทำไมเขามาชวนเราเขาลงทุนเองเขาทำเองดีกว่า
มีรายงานนะครับว่าตอนนี้พบผู้เสียหายเพิ่มเติมครับในจังหวัดเชียงใหม่อย่างผู้เสียหายล่าสุดเนี่ยอันนั้นก็ลงทุนรายเดียวสูงถึง สิบสอง ล้านบาทเหมือนกันทำไมวันนี้เราต้องหยิบยกข่าวนี้มาเล่าซ้ำอีกเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนสังคมครับเพราะทุกวันนี้การหลอกลงทุนมันกลายเป็นคดีรายวันไปแล้วแล้วแต่ละรายที่เสียเงินกันไปก็เงินสูงๆทั้งนั้นนะครับ เตือนกันครับที่ต้องมาเตือนก็เพราะว่าหนึ่งการลงทุน สังเกตเลยนะฮะถ้าเขาอ้างว่าได้ผลตอบแทนสูงในกรณีของคนที่ไม่รู้เขามาหลอกบอกว่าผลตอบแทนอย่างกรณีนี้สูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงร้อยได้สองร้อยเนี่ยมันสูงเกินไปครับอันนี้ก็ต้องระวังต้องตั้งหลักกันให้ดีกับประเด็นที่สองครับบางคนไม่ได้หมายถึงกรณีนี้นะครับหมายถึงกรณีอื่นๆที่อาจจะรู้อยู่แล้วว่าอาจจะเป็นการหลอกลงทุนหรือว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่แต่ก็ยังลงเงินเพราะเชื่อว่าจะถอนทุนทันอันนี้ให้ระวังเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วคดีที่จะติดตามเงินเวลามันเกิดแชร์ลูกโซ่ล้มหรือว่าการลงทุนนั้นสูญเงินไปการตามเงินใช้เวลานานครับในการดำเนินคดีใช้เวลานานในการตามเงินแล้วสุดท้ายเงินที่ได้ไม่มีใครได้รับเงินเท่ากับจำนวนเงินที่สูญไปนะครับ
ค่ะ